อ่ะรีวิวรถช่างเขียวเอาช่างเขียวทำอะไร
นี่เช็คแหนบดูพี่ให้ลูกค้าว่าแหนบเรียบร้อยไหมพี่
เออแหนบเรียบร้อยไหม
เรียบร้อยพี่
อ๋อโอเคอ่ะออกมารีวิวให้ลูกค้าดูเฮ้ย เฮ้ยไม่ต้องเช็ดมาหันมาเอายังไงอ่ะหันมาหันมาเอาหวัดดีลูกหวัดดีเอฟซีก่อน
อันนี้กระบะเดิมพี่ กระบะ สวัสดีลูกค้า ชมผม KBR Racing ครับวันนี้จะมารีวิวรถกระบะเดิมครับ
จะมารีวิวรถกระบะเดิม
ใช่
รถดำกระบะเดิม
ครับ
อันนี้ทำแล้วเหรอ
ทำแล้วพี่
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่ใช่พี่
เฮ้ยทำไมมันเหมือนไม่ได้ทำอ่ะ
ทำแล้วพี่
ทำแล้วเหรอ
ใช่
อ๋อโหเส้นสายตรงดีเลยนะ
ตรงพี่ ถ้า
ยังไงอันนี้อันนี้คือยังไงโตโยต้าไมตี้
ถ้า ไม่ที่ดีโฟดีครับ
ไมไมตี้ดีพอดี เอาเอาเข้าไปอะไรนะไทเกอร์
ไทเกอร์
อ่ะโตโยต้าไทเกอร์นะคันนี้ลูกค้าจากจากไหน
นี่จากไม่ใช่
นครสวรรค์
นครใช่ป่ะพี่
ฮะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่
<laughs> ลูกค้าจากร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
หรือเปล่าวะร้อยเอ็ดแหละฮะ
ใช่ชัยภูมิไม่แน่ใจเหมือนกัน
ชัยภูมิเหรอไม่ใช่น่าจะร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดไปทะเบียนร้อยเอ็ดโอเคอันนี้ทำอะไรบ้างครับ
เสริมแหนบสองข้างละสองแผ่นครับ
อ๋อลูกค้าให้เพิ่มเสริมแหนบ
ครับ
เสริมแหนบเลยค่าสองแผ่น
สองครับ เนี่ยข้างละสองแผ่นแหนบนี่ครับ
อ๋อ แล้วก็ไงต่อครับ
หน้าถังเปลี่ยนถังให้ใหม่ครับ
เปลี่ยนถังให้ใหม่อันนี้ถังอะไร
ถังเก่าครับ
ถังเก่าอ๋อเปลี่ยนถังให้ใหม่เลย
ครับ ใช่
อ่า
นี่ถังมันเนียนจะอยู่ตรงนี้ครับของเรา
มันจะลากพื้นไหมเนี่ย
ไม่ลากครับ
ฮะ
เสมอกับคัสซีล่านี่ครับ
อ๋อเสมอเสมอ
เสมอเลยครับ
อ๋อไม่ต่ำกว่าคัสซีนะ
ใช่ใช่
เอาสีคัสซีพ่นด้วยเหรอ
พ่นครับเราพ่นให้หมดเลยการสนิม
อ่าหันไว้พ่นกันสนิมให้
ใช่การสนิมให้หมดเลยพี่
พ่นกันสนิมให้เลย
ใช่ใช่ทั้งแหนบทั้งเสาอะไรพ่นให้หมด
อ๋อ ช่วยกันลงแล้วอะไรอีก
ก็มีสูตรเราทำสูตรเดิมพี่
เอ้ยลงที่เดิมไหมนี่
ที่เดิมพี่
ไหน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 ดูดิ
ถ้าที่เดิมเราดูนี่ก็ได้ก็รู้พี่
ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเราจะดูไอ้ตัวนี้พี่ตัวนั่งเนี่ย
อ๋อมองไม่เห็นละมันมืดแล้วอะ
ตัวเนี่ย
มันมืดแล้วมันถ่ายไม่เห็นหรอกเนี่ยก็คืออย่างเงี้ยเนาะเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ ใช่พี่เนี่ยมันจะนั่งกับตัวนี้กันพอดีอ่ะ
เอ่อจะนั่งกับลูกยาง
ใช่
โอเคเส้นสายนี้ก็จะตรงกันเป๊ะนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยวิ่งไปเป๊ะเลยแล้วก็ยังไงต่อ
ก็หมดแล้วพี่เราทำแค่นี้เขา
อืมเอายกน้ำดูดิลูกค้าก็ให้เพิ่มนะครับนี่เสริมแหนบนะครับให้สองแผ่นนะครับแหนบบรรทุกก็สเต็ปบ้านๆนะครับสามบรรทุกประมาณสามตันอะไรอย่างเงี้ยฮะธรรมดาธรรมดานะครับนี่ถังน้ำมันถังน้ำมันเป็นอลูมิเนียมนะครับเชื่อมก็เหมือนเดิมนะช่างเขียวเขาว่าเชื่อมสวยอยู่แล้วช่างฤทธิ์ฮะก็จะมีเซ็นเซอร์พวกอะไรทุกอย่างของเดิมก็ใช้ได้กันได้หมดถังนี้กี่ลิตร
ห้าสิบลิตรพี่
ห้าสิบถึงเหรอไม่ถึงหรอมั้งตัวเนี้ย
ใกล้ๆเคียงกันพี่สี่สิบ
อ๋อสี่สิบ
เถอะๆ
อ๋อประมาณสี่สิบเนาะ
ใกล้เคียงกันนะ
โอเคเอาเอาดำลง คันนี้สีคัสซีเราก็จะพ่นให้นะครับ เนี่ย เราก็จะพ่นให้กันสนิมนะครับ มันก็จะออกด้านๆหน่อยนะ แต่ว่าสีเนี่ยมันทน ทนมากนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นนิดหนึ่งดิ พอเอาลง อืม
จะลงเสมอกัน
อ่ะ ปิด เห็นไหมครับ เส้นสายนะครับ เป๊ะ คืออย่างนี้นะครับ ไอ้รถดั้มกระบะเดิมเนี่ย พวกผมทำนะครับ เค บี อาร์ ทำช่างเขียวทำเนี่ย คืออยู่ตรงไหนนะครับ ก็คืออยู่ตรงนั้นเป๊ะๆนะครับ คือรูน็อตอยู่ตรงไหนก็คือฐานมันก็คือลงเป๊ะนะครับ ฉะนั้นถ้าฐานมันลงตรงแล้วนะครับ อย่างอื่นมันก็ตรงหมดนะครับผม ยกเว้นแต่หัวจะเบี้ยวมานะครับ อ่า อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ดูแทบไม่ออกนะครับ ว่าเป็นรถเดิม แล้วฝาท้าย บางคนถามว่ายันไหม ไม่ยันนะครับ ฝาท้าย อ่ะ ให้ดูข้างๆ โอเค ก็ขอบพระคุณลูกค้าด้วยนะครับผม ขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่นำรถมาทำนะครับ คันนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกค้าจะมารับรถไปนะครับ บางคนถามว่าเติมน้ำมันตรงไหนนะครับ ก็เติมน้ำมันก็ที่เดิมนะครับ เหมือนเดิมนี่นะครับ ที่เดิมนะครับ โอเค แถมสติกเกอร์หนึ่งใบ ลองแต่ครับ น่ารักครับ อาช่างเขียวมาขอบคุณหน่อย ตรงนี้ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้าด้วย
ขอบคุณ เอฟ ซี KBR Racing และลูกค้าที่เชื่อใจทีมงาน KBR Racing ครับ ขอให้เจริญเจริญคนเงินคนทองกันทั่วหน้าครับ
โอเค ขนเงินขนทอง
ครับผม
ไอ้ทำกระบะดำกระบะเดิมเนี่ยถามหน่อยนะ มันดียังไง
อันพวกกระบะนี้ไปค้นข้าวพี่ เราเรายกปุ๊บสบาย ไม่ต้องโกยพี่
ไม่ต้องโกย โกยสบายกว่าหรือเปล่า
ใช่ หมูไม่สบาย
ฮะ
เหนื่อยเหนื่อยโกย ยิ่งนาเยอะด้วยยิ่งเหนื่อยครับ อันนี้เราใส่ข้าวปุ๊บไปถึงเราก็ดำเลย เทเลยครับ
อ๋อ โอเค
มันง่ายกว่า
ผมอ่ะเคยนะ ปีก่อนอ่ะ ที่ที่ตาอ้วนอ่ะ เอารถผมอ่ะกระบะเดิมไปขนนะ ขนบ้าง ไม่ขนบ้าง เอ่อ รับจ้างขนข้าวนะ แล้วแต่เขาจะตามขนบ้าง
ใช่ใช่ครับ
ไม่ขนบ้าง ทำไอ้นู่นบ้าง ทำไอ้นี้บ้าง คือแบบไปไปมามาหายหายอ่ะ ผมเคลียร์บินอ่ะ ปีนั้นอ่ะได้สามหมื่น
ใช่ มันคุ้มกว่าใช่
หักค่าน้ำมัน ค่าน้ำมันประมาณ
มันคุ้มกว่าพี่
หักค่าน้ำมันประมาณกี่พันนะ หกเจ็ดพันมั้ง ไอฮีโร่สีขาวผมอ่ะ
ใช่
เออ แม่งปีหนึ่งอ่ะได้เงินเป็นหมื่นนะ
ได้เงินเป็นหมื่นพี่
แล้วคิดดูดิ คนที่เขามีรถเกี่ยวหรือว่า
ใช่
ขนข้าวนาตัวเองหรืออะไรอ่ะ อย่าง อย่างแถวบ้านเรามันขนถูกไร่ละห้าสิบบาทใช่ไหม
ห้าสิบบาทพี่
แต่ที่ ไร่ละห้าสิบบาทรถเกี่ยวคันเหนือเกี่ยวพันไร่เท่าไหร่ตกเท่าไหร่
โอ้ตก พันไร่ก็ห้า
ไร่ละห้าสิบพันไร่ก็ห้าหมื่นใช่ไหม
ห้าหมื่นพี่อะ
เออห้าหมื่นอ่ะถ้าวิ่งตามรถเกี่ยวหนึ่งฤดูห้าหมื่นแน่ๆ
แน่ๆพี่
แล้วที่วิ่งตามรถเกี่ยวหนึ่งฤดูนะอันนี้ตีแค่ไร่ละห้าสิบอะชัยภูมิไร่ละร้อยนะ
ไปร้อยเป็น
เฉพาะขนอะคุณได้ข้าวมากได้น้อยไม่ไม่ไม่รู้แต่ว่าไร่ละร้อยใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาเราขนไปขายที่เมืองอะเราไม่ใช่ว่าห้าสิบบาทนะ เราก็เหมาไง
เมาเมา
เออเราเหมาอยู่แล้วไหนจะมีค่าเหยียบเบรกไหนก็จะมีนู่นนั่นนี่โอ้โหเงินดีนะครับ
มันดี
กระบะเดิมนะครับทำไปเถอะครับแล้วไอการทำกระบะเดิมนะครับทำให้มันดีนะครับไม่ใช่ทำแล้วกระบะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวเดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำเดี๋ยวถังน้ำมันลากพื้นเดี๋ยวใช้ก็ไม่ดียกก็ไม่ขึ้นไอ้นู้นไอ้นี่ไอ้นั้นปัญหาเยอะแยะอย่าไปหาทำเลยครับอย่างนั้นอ่ะอย่างเงี้ยมาที่ผมจบนะครับผมทำเป็นร้อยคันแล้วนะครับสองร้อยคันแล้วนะครับนะลองดูไล่ดูใน YouTube ได้ทั้งออกสื่อและไม่ออกสื่อก็มีนะครับฉะนั้นไล่ไปเลยอันนี้ไหนๆก็พูดแล้วขอพูดหน่อยเถอะเพราะว่าอะไรรับโทรศัพท์ทุกวันพี่ยกไม่ขึ้นพี่กระบะดำไปทำมาถังน้ำมันถูพื้น
คือไง
พี่อย่างนั้นพี่อย่างนี้อ่ะมันแบบหยาบๆนะมันเรื่องของมึง นะครับไปทำที่ไหนมาก็ไม่รู้นะครับแล้วมาปรึกษาเรามาที่เนี่ยเห็นไหมครับจบใช้ได้เลยเรารับประกันหนึ่งปีเต็มยกได้ห้าตันห้าตันยกขึ้นไหม
มาอู ขึ้นขึ้นพี่
หกตันยกขึ้นไหม
ขึ้นขึ้นเราลองไปเช็คดูแล้วพี่
เออ นะครับไม่ได้โม้นะครับนะพูดจริงๆนะครับนะดัมเรารับประกันหนึ่งปีเต็มทุกกรณีถังน้ำมันผมรับประกัน
ใช่ใช่
ตลอดอายุการใช้งานนะครับ
ใช่
ถ้ามันรั่วตรงตะเข็บรั่วตรงอะไรถอดส่งมาเลยครับเรารับประกันยี่สิบ สามสิบปีร้อยปีพันปีก็รับประกันนะครับแต่ถ้ากรณีที่มันไม้ทิ่มหรือโดนอะไรแทงหรือ
ใช่
อันนั้นคือถ้าไม่ได้รั่วตรงตะเข็บอะไม่ได้รับประกันนะครับอันนี้ฟังไว้เลยทุกคนนะครับแล้วก็ลูกค้าด้วยใครที่ทำดัมกระบะเดิมจากผมไปนะครับทุกคนนะครับทุกคนเลยทุกคันเลยนะครับเรารับประกันถังตลอดอายุการใช้งานนะครับจะสิบปียี่สิบปีผ่านไปถ้ามันรั่วตรงตะเข็บถอดส่งมาเลยครับฟรีครับ
เราไม่เกี่ยว ใช่
โอเคชัดเจนเนาะ
ครับผม
โอเคเอาไป
ครับ